เอาเลย
กด
โอ้ย
เอาเลยได้ไหม
โอ้ยออกไม่เข้าอีก
ผมยิงเลยได้ไหมเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยอัดเลยอัดเลย
เฮ้ยดูด้วย เมาออกไปอีก
ไป ใส่มาไปใส่มาแกปืนลง
โอ้ยไม่ขึ้นใจไหลเวน
เอาไปเลยเอาไปเลย พี่ ใช่ไหม
ไม่ เอาปืนลง
เนี่ย
ไม่เอาหัวขึ้น
เอาหัวขึ้นไหม
ใช่
เมามันยังกินใน